คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเคยมีอาการพักผ่อนไม่พอแล้ววูบหลับในไปในระหว่างขณะขับรถหรือไม่จริงๆเป็นอาการที่ประมาทไม่ได้เลยนะคะและพบว่าเป็นร้อยละสามสิบของสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วถึงขั้นเสียชีวิตโดยเฉพาะมีกรณีที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้กรณีรถยนต์พุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่บริเวณสวนเบญจกิติมีคนเสียชีวิตไปสองคนค่ะซึ่งก็มีคำเตือนว่าถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอจะต้องระมัดระวังอย่างมากเวลาขับรถค่ะ
ทิศทางรถที่วิ่งไร้การควบคุม ไม่ลดความเร็ว ทำให้ชนรถที่อยู่ด้านหน้า หรือวิ่งข้ามเลน ขับรถตกข้างทาง อุบัติเหตุลักษณะนี้ ตำรวจมักสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากคนขับหลับใน ภาวะการหลับในทำให้ประสาทสัมผัสช้าลง ไม่สามารถควบคุมการขับรถได้ ทำให้เหยียบเบรกช้ากว่าปกติ
แต่ถ้าง่วงมากๆนะง่วงมากๆมันจะแสดงอาการจะหาวนอนไม่หยุดเลยลืมตาจะไม่ขึ้นจะบังคับรถให้อยู่ในเลนลำบากแล้วแล้วก็จิตใจล่องลอยไม่มีสมาธิ จำไม่ได้ว่าขับผ่านอะไรมานั่นสัญญาณว่ากำลังจะหลับแล้ว
นายแพทย์มนูลีชเวงวงศ์ผู้ที่ทำงานขับเคลื่อนประเด็นง่วงไม่ขับมาเกือบ ยี่สิบ ปี อธิบายถึงสาเหตุของความง่วงอาจจะเกิดได้หลายปัจจัย เช่นการอดนอน การใช้ยาต่างๆ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีโรคประจำตัว กลุ่มอาชีพที่มีความเสี่ยงคือผู้ที่ทำงานเป็นกะหรือต้องเข้าเวร
กฎหมายมันใช้ไม่ได้กับเรื่องหลับใน มันขึ้นกับตัวเองอย่างเดียว ไม่มีอย่างอื่นเลยคุณ บังคับบังคับคนง่วงไหมครับไม่มี ไม่มีเลยอันเดียวตัวเอง มันขึ้นกับตัวเอง ตัวเองต้องรักตัวเองเพราะฉะนั้นคนอื่นก็ช่วยกัน คนในครอบครัวช่วยกันนะเวลาขึ้นรถมีเราขึ้นรถเวลาหมอไป ขึ้นรถตู้ขึ้นรถอะไรหมอจะถามถ้าง่วงอย่าอย่าฝืนนะคุณไปจอดเนี่ยแค่นี้เนี่ยง่วงอย่าฝืน ถ้าคุณฝืนคุณตายหมอก็ตายด้วย
หากรถวิ่งด้วยความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลับในเพียง สี่ วินาที รถจะวิ่งไป หนึ่งร้อย เมตร คนขับไม่รู้ตัวว่าวิ่งไปทิศทางไหน หากชนกับวัตถุ แรงปะทะเท่ากับตกตึก สิบ ชั้น อุบัติเหตุจึงรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต ส่วนใหญ่การหลับในจะเกิดช่วงเวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น และเวลาเที่ยงคืนถึงเจ็ดโมงเช้า นายแพทย์มนูญเชื่อว่าสถิติการหลับในเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุถึงร้อยละสามสิบ
คือคือของบ้านเราเนี่ยนะ ถ้าเราดูดูสถิติจะเห็นว่าหลับในเป็นเป็นสาเหตุประมาณไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะอย่างอื่นเนี่ยเร็วเนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเมา สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหลับในไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศสหรัฐอเมริกา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นสาเหตุของการตายจากอุบัติเหตุ จราจร ของบ้านเราไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆบ้านเราเนี่ย มากกว่าของเขาแน่นอนเลย เพราะของอเมริกาเนี่ยเขาให้ความรู้เขาบรรจุเรื่องนี้ให้กับในหลักสูตรของการเรียนการสอนแต่เด็ก เด็กมัธยมต้องเรียนอันนี้ เวลาเวลาไปสอบไปขับขี่เขาก็จะให้ความรู้เรื่องนี้ แล้วก็มีการรณรงค์เรื่องนี้ทุกปี ของเรานี่ ทำน้อยมากเลย
วิธีป้องกันความง่วง คือควรนอนอย่างน้อย แปด ชั่วโมง งดใช้ยาที่ทำให้เกิดอาการง่วงก่อนขับรถ งดดื่มแอลกอฮอล์ในคืนก่อนขับรถ สำหรับวิธีป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดจากความง่วง คือกระตุ้นเตือนตัวเองเป็นระยะว่าเริ่มง่วง หรือยังหากรู้สึกมีอาการง่วง ให้ร้องเพลง เคี้ยวหมากฝรั่ง หากง่วงมากต้องหาที่จอดพัก หรือดื่มกาแฟแล้วหลับพักสายตา สิบถึงสิบห้า นาทีนอกจากการป้องกันเรื่องภาวะหลับใน การคาดเข็มขัดนิรภัยทั้งคนขับและผู้โดยสาร จะช่วยลดความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน